ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นาเดียเองค่ะ นาเดียจะมาเล่าความฝันของนาเดียนะคะ ระยะใกล้ของนาเดียนะคะ ปี 66 นาเดียจะต้องมีร่อง 11 ให้ได้ค่ะ แล้วก็จะต้องเป็น 15%ถึง 18%ให้ได้ภายในปี 66 ส่วนต่อไปเดือนกรกฎานาเดียต้องมีตังค์ให้พ่อให้แม่เดือนละ 5,000 ลำดับที่ 3 ผ่อนหนี้ที่มีอยู่ ใน 100,000 กว่าบาทภายในเดือนตุลาลำดับที่ 4 ปิดงวดรถกระบะภายในเดือนธันวาปี 66 ให้ได้ค่ะ ส่วนระยะกลางนะคะ ต้นปี 66 นาเดียต้องทำให้ได้ 21% ของแอมเวย์ให้ได้ค่ะ ความฝันของนาเดียในปี 68 ระยะกลางก็จะ อยากซื้อที่ดินข้างบ้านเพื่อจะมาปลูก ผักเปิดฟาร์มออร์แกนิก แล้วก็พาพ่อกับแม่ไปเที่ยวในที่ที่ไม่เคยได้ไปเที่ยวค่ะ ส่วนระยะไกลอะค่ะ ในปี 69 นาเดียอยากเป็นเพชรของแอมเวย์ อยากลงทุนซื้อที่ดิน ทำอาคารแล้วฝากทำอาคารแล้วฝากจอดรถในที่ชุมชน ความฝันของนาเดียก็มีเท่านี้ค่ะพี่ แต่ว่านาเดียมีคติในประจำใจของนาเดียว่าห้ามท้อถ้าท้ออย่าท้อนาน ไม่มีอะไรที่เริ่มต้นใหม่ในวันนี้จะไม่มีทางสำเร็จในวันพรุ่งนี้ค่ะ สู้ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ๆ